ค่ะ โอ้โห ยิ่งตัดกิ่งยิ่งดกมากเลยนะคะ ลูกเบอร์บลูเบอร์รี่
เออเคล็ดลับเคล็ดลับของการใจเขาดกเนี่ยวันนั้นต้องตัดกิ่งแต่งกิ่งปุ๊บออกลูก
เออเนี่ยแตกใบใหม่ แตกใบใหม่
ออกลูกเยอะเลย
เออบลูเบอร์รี่นะคะ มีประโยชน์มากมายเลย
หรือหรือลูกอ่าลูกหม่อน
อ่า
หม่อนหม่อนไทยบลูเบอร์รี่
โอ้โห ลูกดำๆ เขาช่วยในเรื่องเอ่อควบคุมน้ำหนักนะคะ แล้วก็อ่าน้ำตาลขับถ่ายได้ดีเลย
แล้วควบคุมน้ำตาล อ่าระบายดีแล้วก็ทำให้ผมดกดำด้วยนะ
อ่า อ๋อ
แต่มันเป็นเป็นคล้ายๆเหมือนกับผลไม้บำรุงหัวใจอ่ะ
อืม
ล้างให้สะอาดทานได้เลยฮะอันนี้ปลอดสาร
โห นี่เมื่อเอ่อเมื่อวานก็เก็บไปเยอะ เยอะเลยนะคะ นี่เขาก็เริ่มทยอย
ต้องขยันเก็บ
อ่าขยำเก็บ
มีไม่กี่ต้นก็ได้ทานแล้วฮะซื้อมาปลูกเลยครับแนะนำ
อ่า สีดำนี่นะคะ
ไม่มีพิษมีประโยชน์อย่างเดียว
อืม โห คุณคมกฤษ สูงมากเลยเก็บ
อ๋อเดี๋ยวดู
ช่วยเก็บให้หน่อย
อ่ะ อ่ะแล้วทาน
<laughs> เออไปข้างบนนู่นน่ะ
ถ้าเราไม่เก็บปุ๊บมันก็จะแห้งไปจะได้
มันงอมอ่ะ
อ่างอมแต่ต้องดำๆนะฮะมันถึงจะอร่อยดำๆอย่างเงี้ย
เนาะ อืม เนี่ยนะคะกำลัง
แดงๆนี่ไม่ได้นะแดงๆยังใช้ไม่ได้
โอ้โห ดูสิคะ
เออ
ดกมาก เนี่ยกำลังลูกแดงแดงแดงนี่เราเราเก็บลูกนะคะ นี่
ซ่อนอยู่ใต้ใบ
อืม นู่นเลยข้างหลังคุณคมกฤษนะคะ เนี่ย
อย่างนี้ก็พอใช้ได้นะอย่างนี้มีแดงนิดหน่อย
อ่าให้คุณคมกฤษดูนี่ต้นนี้
แต่แดงทีเดียวอย่างเดียวไม่ได้ต้องดำ ดำคน
คุณคมกฤษดูสิคะเนี่ยนี่ต้นเล็กๆก็ได้กินแล้วนะเนี่ยต้นเล็กๆอ่ะนะคะเนี่ย
ไปดูดิ โอ้นี่ ซื้อมาปลูกไม่กี่เดือนก็ได้กินแล้วครับ
อืม อืม
แนะนำฮะแนะนำมีประโยชน์มากธรรมชาติล้วนๆ
อืม
บำรุงเส้นผมบำรุงหัวใจ
ไปปลูกกัน
ลดน้ำตาลในเลือด
ลองไปปลูกกันดูนะคะเพื่อนๆ
ครับเนี่ยฮะแป๊บเดียวก็ได้เยอะแยะเลยนะฮะ ครับ โอ้วันนี้อากาศดีมากเลยทาน
ค่ะ โอเค
ครับขอมอบความสุขให้ทุกคน วันนี้